ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ จันทร์ที่ 9 พฤษภาคมถึงอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวก็ยังคงเล็งลัคนาของคุณอยู่ถึง 4 ดวง ไล่มาตั้งแต่ดาวพุธ ดาวอาทิตย์ ดาวมฤตยู แล้วก็ดาวราหู ดาวทั้งหมด 4 ดวงตรงนี้ที่เล็ง ลัคนาราศีตุลตรงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงลง สวิงสวาย อารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่าย แล้วก็ ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาที่แสดงออกไปเพราะอารมณ์ โดยแท้นะครับ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนวินาศก็ไปเล็งลัคนาของคุณอยู่ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวเจ้าเรือนสุภาต่างก็เล็งลัคนาของคุณอยู่ แต่ดาวพุธตรงนี้ถ้ามองกันในแง่ดีแล้วนะครับนั่นจะหมายความถึงการงานที่มีการติดต่อกับทางไกลหรืองานที่จะต้องเดินทาง มักจะนำเอาผลประโยชน์เอาสิ่งที่ดีมาให้กับชาวลัคนาราศีตุล นั่นยังรวมความไปถึงการติดต่อทางโซเชียลมีเดียเยอะๆ งานใดที่ต้องอาศัยโซเชียลมีเดียหรือว่าคุณเป็น brand ambassador เอง นะครับ เป็นพูดง่ายๆคือเป็นตัว เรียกตัวหลักในแบรนด์หรือผลิตภัณฑ์ของคุณเอง นั่นก็หมายถึงว่าถ้าคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับโซเชียลโซเชียลก็จะนำประโยชน์มาให้กับคุณได้อย่างมากไม่น้อยทีเดียว แล้วก็ยังรวมความไปถึงเรื่องของความเจริญก้าวหน้าต่างๆ ของชาวลัคนาราศี ตุล นะครับ ในเรื่องของชื่อเสียงต่างๆของตัวคุณเองด้วย อย่ากันนั้นเลยนะครับ ดาวอีก3ดวงครองอยู่ในเรือนอาริหนึ่งในนั้นคือดาวศุกร์เจ้าเรือนของคุณเอง คุณก็มีเรื่องต้องแก้ปัญหาเยอะเหมือนกัน ดาวเจ้าตัวไปเป็นอาริเนี่ยหมายถึงการแก้ปัญหา การต่อสู้นะครับ การ ที่คุณจะต้อง ลุยในเรื่องของงาน double ขึ้นไปนะครับ ก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ด้วยอิทธิพลของดาวเจ้าตัวคุณไปเป็นมหาอุด คุณก็มีพลังเหนือกว่าอุปสรรคไอสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมด นั่นก็หมายความว่าโดยทั้งหมดโดยเนื้อแท้แล้ว คุณก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างดี ปัญหาบุคคลนั้นไม่เท่าไหร่ครับ แต่ปัญหาทางใจทางจิตใจเนี่ยค่อนข้างที่จะจุกจิกมาก และนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะพูดต่อไป นั่นก็คือเรื่องของความรัก ชาวตุล ลัคนาราศีตุลมีเรื่องจุกจิกใจมีเรื่องหงุดหงิดในเรื่องของความรักไม่น้อยคุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆกับพฤติกรรมของคู่ครองหรือใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับคุณอยู่จะเป็นแฟนคุณหรือคบหากันอะไรก็แล้วแต่ มักจะนำพาความจุกจิกใจ ไม่ค่อยรู้สึกแฮปปี้เข้ามารู้สึกขวางหูขวางตาอยู่เสมอ คุณจะรู้สึกขวางหูขวางตาเกี่ยวกับแฟนหรือคนรักของคุณหรือคนที่คุณคุยอยู่ด้วยมันทำให้คุณมีความรู้สึกจุกจิกและหงุดหงิดไม่น้อยทีเดียวนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุล ระวังความขัดแย้งจุกจิกหรือการจับผิดทำให้ไม่พึงพอใจกันเพราะว่าดาวอังคารเองก็ไปสลับเรือนกับราหูหรือแม้แต่เรื่องของการ หึงหวงก็ตามก็ดูให้รอบคอบนะครับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี